ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ เมื่อสิบเมื่อสักครู่เราก็เกริ่นไปถึง พี หนึ่ง ซึ่งเราจะเน้นในประเด็นในเรื่องของระบบการบริหารจัดการว่าเราจะทำให้บุคลากรปลอดภัยและมีสุขอาชีวอนามัย ใช้คำนี้เลยนะคะ มีความอาชีวอนามัยเนี่ยได้อย่างไรที่ไม่เกิดผลกระทบจากงานนะคะ เราจะต้องมีพื้นฐานเรื่องระบบบริหารจัดการ ซึ่งจะมีทั้งมาตรการทางกฎหมาย แล้วก็มาตรการเชิงคุณภาพ ซึ่งได้แก่ในเรื่องของมาตรฐานของสรพนั่นเองนะคะ คราวนี้ภาพนี้ก็จะนำไปสู่เรื่องของการมุ่งไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน ก็อาจจะไม่ใช่กฎหมายอย่างเดียว จะต้องได้รับความร่วมมือตั้งแต่ระดับผู้บริหารจนไปถึงปฏิบัติการนะคะ คราวนี้เมื่อเมื่อสักครู่ก็ทิ้งท้ายไปว่าในการจัดการเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องมีคนดูแลนะคะ ส่วนใหญ่ก็ในประเทศไทยเนี่ยก็จะใช้กลุ่มงานอาชีวเวชกรรมเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลบุคลากร ตรวจสุขภาพบุคลากรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องจากงาน แต่ในประเด็นของเชิงกายภาพในการดูแลว่า process of work เนี่ยณจุดไหนมีอันตรายอะไรบ้างนะคะ และเราจะไป control อย่างไรเนี่ยจริงๆแล้วเรามีวิชาชีพอื่นที่เกี่ยวข้องก็ได้แก่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนะคะ ใน ในส่วนของสถานประกอบกิจการเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานอันหนึ่งที่เรียกว่าหน่วยงานด้านความปลอดภัย และก็อาชีวะอนามัยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในโรงพยาบาลก็ก็มีได้ในต่างประเทศก็มีแบบนี้อยู่นะคะมากมายปรับมากมายเลยที่เห็นด้วยตัวเองนะคะ ส่วนในประเทศไทยเนี่ยของกระทรวงสาธารณสุขยังไม่ได้มีแยกออกเป็นหน่วยงานชัดเจน แต่ว่าของ มหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยนะคะประมาณสัก สี่ห้า โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมี body ที่แยกออกมาชัดเจนเป็นเรื่องเป็นเรื่องของการบริหารจัดการความปลอดภัยอาชีวนามัย ซึ่งในส่วนนั้นก็จะมีบริการอาชีวนามัย ในรูปนี้นะคะก็ เราจะเห็นว่าใครสามารถเป็นหัวหน้าได้นะคะ อย่างประเทศฮ่องกงก็จะเป็นพยาบาลเป็นผู้จัดการ อย่างแคนาดาก็จะเป็นจปวิชาชีพเป็นผู้จัดการ อย่างถ้าของคณะแพทย์ประเทศไทยเราเองก็ส่วนใหญ่เป็นหมอนะคะ อย่างตัวเองก็จะเป็นผู้จัดการในการบริหารจัดการอาชีวนามัยและความปลอดภัยนะคะ อันนี้ พอเราเห็นภาพของการบริหารจัดการเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะต้องลงไปปฏิบัติหน้างานเป็นแผนงาน แผนงานอันที่หนึ่งคือ พี สอง คือแผนงานที่เมื่อเราเดินดูทั่วๆไปในโรงพยาบาล เราก็จะมองเห็น process of work ว่า process of work ตัวไหน มีอะไรบ้างที่จะมีผลกระทบกับบุคลากรนะคะ คือเรื่องของ infection ติดเชื้อนี่จะไปอยู่ในตัว I นะคะ ของส่วนที่อาจารย์เนสินีรับผิดชอบก็จะเป็นอันที่ไม่ใช่ติดเชื้อนะคะ เราก็จะแบ่งเขาเรียก hazard อันตรายออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆ ก็จะเป็นทางด้านกายภาพ ทางด้านทางด้านเคมี ทางด้านของ biomechanics นะคะ แล้วก็ในเรื่องของรังสีนะคะอันนี้ก็จะเป็นมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้เกิดอันตรายกับบุคลากรด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น พี สองจุดหนึ่ง สิ่งคุกคามทางด้านกายภาพ definition ก็จะได้แก่เสียง แสงสว่าง ความร้อนนะคะ อันนี้ก็จะต้องมีกลุ่ม บุคลากรที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะคะ อาจจะอาจจะเป็นกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมที่ต้องมาดูแลอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ อาจจะถ้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์หรือศูนย์หัวใจสิริกิติ์ของคณะแพทย์มขก็จะมีจปวิชาชีพ หรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยวิชาชีพนะคะเขาก็จะเป็นคน identify ร่วมกับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับหัวหน้างาน ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องทำไปตามตามกฎหมายนะคะ คือระดับหัวหน้างาน เพื่อจะไป สำรวจดูว่าในที่ทำงานของของท่านนะคะของของบุคลากรเนี่ยมีสิ่งคุกคามอย่างอย่างแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งมาตรฐานเหล่านี้เราก็จะต้องได้มาจากองค์ความรู้นะคะ เช่นเพราะอะไร เพราะว่ากรณีที่บุคลากรสัมผัสเสียงดังก็อาจจะ อาจจะเกิด ปัญหาเรื่องการได้ยิน เรื่องของแสงสว่างก็จะเป็นเรื่องของสายตา เรื่องความร้อนก็จะมีผลกระทบเรื่องของอารมณ์ หรือการเจ็บป่วยเรื้อรังได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องไป identify ว่าความร้อนอยู่ที่ไหน เช่น งานโภชนาการแผนกซักรีด เสียงดังอยู่ที่ไหน ก็อาจจะเป็นของแผนกช่างหรือบอยเลอร์ หรือ โภชนาการหรือทันตกรรม แล้วเราจะทราบได้ยังไงว่าเป็นอันตราย เพราะนั้นก็จะต้องมีเกณฑ์มาตรฐานคนก็จะมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยวิชาชีพไปใช้เครื่องมือในการตรวจ ไม่ว่าอาจจะเป็น sound level หรือจะเป็น noise dose ว่าดูว่า แสงเสียงที่ดังเนี่ยมันอยู่ใน ขีดจำกัดที่เป็นอันตรายหรือเปล่า แล้วเราควบคุมได้ไหม ถ้าควบคุมไม่ได้อาจจะจำเป็นต้องไปถึง พี สาม ก็คือจะต้องมีการตรวจสุขภาพนะคะ พี สอง ก็คือจะเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มองเห็นนะคะ แล้วก็มาควบคุม แสงสว่างในที่ทำงานเนี่ยตามกฎหมายต้อง ดำเนินการตรวจสิ่งแวดล้อมในการทำงานระดับของแสงความเข้มของแสงทุกทุกปีนะคะ อันนี้ก็ต้องมีผู้จัดทำนะถ้ามีจปวิชาชีพนะคะเขาก็จะสามารถ ถ้ามีเครื่องมือก็จะสามารถตรวจได้เองนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราจะต้องมีระบบบริหารจัดการไป หาคนมาตรวจวัดเพื่อให้ทราบว่า แสงสว่างที่มีอยู่บุคลากรทำงานเนี่ยจะเกิดมีผลกระทบต่อบุคลากรหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้น นอกจากทำไมทำแล้ว process ถ้าทำก็ต้องไปหาคนมาทำงานหาคนมาทำอย่างกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็จะมีหน่วยวิศวกรรมทางการแพทย์ที่ช่วยมาดูแลเรื่องนี้นะคะ ตรวจวัดเสร็จแล้วต้องทำอะไรต้องปรับปรุงและแก้ไขจุดนั้นก็คือการควบคุมและ control คือหลักการ หลักการที่จะต้องทำเป็นพื้นฐานของทุกๆเรื่องนะคะ ใน พี สอง ก็จะเป็นประเด็นคือทำไมต้องทำนะคะถ้ารู้ว่าต้องทำแล้วนะ มีการตรวจประเมินแล้วนะ ถ้ามีตรวจประเมินนะคะ อยู่ในขั้นเสี่ยงอันตราย มีความเสี่ยงนะคะ ก็จะต้องทำการควบคุมลดความเสี่ยงนั้น โดยการลดการสัมผัสก็ได้ หรือหาอุปกรณ์มาปกป้อง อันนี้ก็ต้องอยู่ที่วิธีการที่เราไปดูที่หน้างานอีกทีนะคะ นั้น concept ของ พี สอง จะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆกันไปหมดทุกๆ hazard นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเช่นถ้าแสงถ้าเป็นความเข้มของเสียง แสงสว่าง แล้วก็ความร้อนเนี่ยในกฎหมายจะต้องทำทุกปีนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถลดเสียงดังได้นะคะ อยู่ที่ต่ำกว่า แปดสิบห้า เดซิเบลได้ เราจะต้องควบคุมโดยการอาจจะใช้เข้าสู่โครงการอนุรักษ์การได้ยิน ปัจจุบันก็เป็น มาตรการอนุรักษ์การได้ยินนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ บุคลากรได้รับความปลอดภัยได้รับการ protect ปกป้อง ไม่ให้สัมผัสกับเสียงดังและมีผลกระทบได้ อีกข้อหนึ่งก็คือบุคลากรจะต้องได้รับการอบรมนะคะ ในทุกเรื่องของ hazard เนี่ยที่มีอันตรายอยู่ในที่ทำงานเนี่ยบุคลากรได้รับต้องได้รับการถ่ายทอดข้อมูล แล้วก็ได้รับการอบรมในการทำงานระดับพื้นฐานเนี่ยให้ทำงานด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัย ก็จะต้องมีการอบรมให้ใช้ได้ถูกต้องนะคะ เมื่อดำเนินการ hazard เรียบร้อยแล้วนะคะ เราดูแล้ว control ได้แล้วเราต้องไปมอนิเตอร์ต่อ ก็ต้องมีรอบการตรวจวัดก็จะเป็นหลักการ แบบนี้ไปทุกๆ hazard ก็คือพอเรา identify ได้แล้วว่ามีอันตรายนะคะ เราก็ไปควบคุม ควบคุมไม่ได้อาจจะต้องมีเรื่องของตรวจสุขภาพ ซึ่งจะ refer ไปถึง พี สาม นะคะ แล้วก็ถ้าเราควบคุมได้แล้วเราต้องมอนิเตอร์อีกว่าไอ้ที่เราปรับปรุงไปแล้วเนี่ยมันยังใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็น part ของ monitoring นะคะ ส่วน chemical chemical hazard มีประเด็นเพิ่มเติมคือเนื่องจากในโรงพยาบาลเนี่ยนอกจากสารเคมีเหมือนในโรงงานแล้ว เรายังมีคำว่ายาอันตราย เรียกว่า hazardous drugs นะคะ hazardous drug เนี่ยก็จะมีการ list ไว้แล้วก็มีการอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เราเราใช้รายการยาจาก National Institute of Occupational Safety and Health นะคะ ซึ่งก็จะอัปเดตปีๆไปแล้วก็ไปเลือกดูว่ามียาอะไรบ้างที่อยู่ใน list แล้วโรงพยาบาลเรามีนะคะ เพราะฉะนั้นสารเคมีอันตรายยาอันตรายต้องได้รับการ ทั้งเฝ้าระวังทางการแพทย์อยู่ใน พี สาม ทั้งมีการจัดการควบคุมนะคะไม่ให้บุคลากรเรามาสัมผัสนะคะ ตัวอย่างเช่นเคมีบำบัดเช่นกัน เคมีบำบัดก็เข้าข่ายที่จะต้องมีการดำเนินการ มาควบคุมไม่ให้สัมผัสโดยใช้อาจจะใช้ closed system หรือทำ ภายใต้ local exhaust ventilation system และหรือบุคลากรต้องใช้ พี พี อี เพราะฉะนั้น process ที่ต้อง ดำเนินการก็ต้อง approach ด้วยเรื่องของกฎหมายที่มีความเกี่ยวข้องนะคะ หรือถ้าในห้องปฏิบัติการมีห้อง lab ก็จะต้องมี ไอ เอส โอ หนึ่ง ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ เข้ามาช่วยนะคะหรือมีกฎกระทรวงเกี่ยวกับด้านสารเคมีนะคะแล้วก็มีการประเมินว่าสารเราบุคลากรเราสัมผัสหรือเปล่าถ้าสัมผัสจะต้องควบคุมไม่ให้เกิดการสัมผัสเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับสารเคมีเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของมาตรฐานทางวิชาชีพมาตรฐานทางการดำเนิน work process ปกติซึ่งมี ไอ โซ กำกับหรือมาตรฐานของห้องแลบกำกับก็ต้องดำเนินการตามนั้นเพราะฉะนั้นเวลามี hazard แต่ละตัวเกิดขึ้นในโรงพยาบาลเนี่ยหยิบหมวดหมู่ออกมาแล้วดูว่ามีกฎหมายหรือมีมาตรฐานอะไรที่เราสามารถเอามาใช้ได้แล้วก็ apply เขียนเป็นแนวปฏิบัติของโรงพยาบาลของตัวเองนะคะเราเราอาจจะไม่ได้สามารถทำได้ตามกฎหมายทุกๆส่วนแต่เราจะต้องเลือกมาให้ทำที่เหมาะสมแล้วก็ควบคุมของการสัมผัสได้ได้นะคะแล้วประเด็นอีกสำคัญอีกอันหนึ่งในกรณีของสารเคมีก็คืออุปกรณ์คุ้มครองระบบทางเดินหายใจที่เรียกว่า respirator ตัวอย่างเช่นของโควิดก็คือ เอ็น เก้าสิบห้า ถ้าสารเคมีก็เป็นลักษณะที่มีตัวกรองนะคะเราเรียก respirator ซึ่งจะมีโปรแกรมที่เรียกว่า Respiratory Protection Program นะคะก็อันนี้มีรายละเอียดมากอาจจะต้องพูดต่อไปภายหลังอันนี้เป็นน้ำจิ้มให้ก่อนนะคะ ไอ้ก็ควรจะมีคู่มือปฏิบัติการมีการ training นะคะเหมือนเมื่อสักครู่สารเคมีอะไรอันตรายต้องมาได้รับการอบรมถ้ามีอุปกรณ์ที่ต้องใส่ พี พี อี นะคะก็ต้องได้รับการอบรมในการใส่ให้ถูกต้องถ้าเป็น respirator ก็ต้องมีการทั้งมีขั้นตอนการทำเรียกว่าโปรแกรมซึ่งไม่ใช่เพียง fit test หรือ fit check fit check นี่คือตอนที่เราจะใส่แต่ fit test คือเราต้องทำครั้งแรกอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่เพียงเท่านั้นอาจจะต้องมีระบบ medical evaluation แล้วถ้าเกิดสารเคมีได้รับการควบคุมแล้วเราก็ต้องมา monitor เหมือนเดิมการ monitor ก็ต้องดูเรื่อง work instruction ในการทำงาน monitor เรื่อง size ความปลอดภัยในการใช้สารเคมี monitor เรื่องของ พี พี อี ที่ใช้ monitor ระบบระบายอากาศหรือหรือสามารถ monitor ด้วยตอนจัดทำ safety talk อย่างนี้เป็นต้นนะคะ pitfall ก็คือมักจะไม่ค่อยได้มีการประเมินระดับการสัมผัสในโรงพยาบาลเกี่ยวกับสารเคมีสักเท่าไหร่นะคะก็ควรจะต้องทำตรงนี้มากขึ้น ส่วน radiation ก็มีความชัดเจนเพิ่มขึ้นก็คือเรามี radiology safety officer นะคะที่รับผิดชอบด้านนี้ก็ต้องอมีการพูดคุยหรือประชุมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการผลักดันในความปลอดภัยในการทำงานกับรังสีนะคะแตกตัวนะคะ สิ่งที่สำคัญของเรื่องนี้ก็คืออาราล่าก็คือจะต้องได้รับการสัมผัสน้อยที่สุดห่างไกลมากที่สุดนะคะเกี่ยวกับรังสีซึ่งเราสามารถ follow guideline ได้เพราะมีการเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ส่วนผลกระทบของบุคลากรเนี่ยก็จะมีผลกระทบตั้งแต่ระยะที่เป็นเฉียบพลันหรือเป็นระยะเรื้อรังนะคะอันนี้จะต้องไปพูดต่อในรายละเอียดในเรื่องของสุขภาพใน พี สาม ต่อไปว่าเราจะต้องตรวจอะไรบ้างนะคะ training ก็ต้องทำเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ monitoring เหมือนกันนะซึ่งตามเกณฑ์ของ ionizing radiation สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่อง biomechanic hazard เป็นเรื่องใหญ่ของบุคลากร ก็คือท่าทางในการทำงาน การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะคะ ดีที่สุดคือ หนึ่ง เรารู้แล้วว่ามีบาดเจ็บจากสาเหตุอะไรก็ควบคุมนะคะ โดยใช้หลักการยศาสตร์ แต่เป็นเป็นยาขมที่ทำค่อนข้างยากนะคะทำค่อนข้างยากแต่ต้องพยายาม training ในเรื่องของการทำงานที่ไม่ฝืนธรรมชาติ การยกเคลื่อนย้ายที่ไม่ทำลายหลังหรือกระดูกนะคะ และที่สำคัญคือมีการใช้อุปกรณ์ที่มาช่วยยกเคลื่อนย้าย ซึ่งเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในการจัดการ process of work ที่ไม่ให้บุคลากรมีผลกระทบจาก อันตรายตัวนี้นะคะ ส่วน training ก็ควรจะได้รับการอบรมในการให้เข้าใจถึงเรื่องของท่าทางในการทำงานการยกเคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็การมอนิเตอร์ก็มีการสอบถามเรื่องอาการเจ็บป่วย แล้วก็ไปตรวจสอบว่าท่าทางมีอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องท่าทางในการทำงานเป็นระยะนะคะ แล้วก็เอาผลตรวจสุขภาพประจำปีมาดูว่ามีบุคลากรเจ็บป่วยจากการทำงานมากน้อยเพียงไหนนะคะ pitfall ก็คือว่ามีการเจ็บบาดเจ็บมากมาย แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการ report ไม่รับการ voice ซึ่งตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะต้องมา report ใน National Reporting and Learning System ของสรพต่อไปนะคะ โรงพยาบาลควรจะระบุให้ได้ว่าเรามีงานอะไรที่มีความเสี่ยงสูงต่ำให้ได้นะคะ และเราจะได้มีการจัดการนะคะ ปัจจุบันก็จะเป็นเรื่อง violence อะไรที่มีเป็นอันตรายที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมเรื่องความปลอดภัยในการทำงานก็ควรจะมีการพูดคุยทุกๆเดือนนะคะ ผ่านคณะกรรมการบริหารจัดการด้านอาชีวนามัยและความปลอดภัยก็คือ พี หนึ่ง นั่นเองค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ